กลับมาจากทำงานเห็นแตงโมในตู้เย็นก็เอาแตงโมมาผ่ากินเลยค่ะ ปีแรกของวันนี้นะคะ อืม อืม หวานมาก กินแตงโมกันค่ะ หวานสุดๆ หวานจริงๆ ป๊าป๊า食べる？なんで？อืม ไปเล่นเกมมานะคะ ได้แตงโมมาหนึ่งใบค่ะ ไม่มีใครกินค่ะ วันนี้กลับมาจากทำงานก็ผ่ากินซะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เล่นเกมมาแล้วได้ค่ะ แตงโมมาหนึ่งลูกค่ะ ปีนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ได้กินแตงโมค่ะ อยู่ญี่ปุ่นไม่ค่อยซื้อแตงโมกินนะคะ ไม่เคยซื้อ อืม หวานมากๆเลยค่ะ อร่อย จะกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แฟนบอกว่าอย่ากินเลยกลางคืนน่ะ เดี๋ยวไปทอยเล็ตบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปฉี่บ่อยๆ ก็เลยเชื่อเขา กลับมาวันนี้ก็กินคนเดียวค่ะ ชวนเขากินแล้วเขาไม่กินด้วย โอเคนะคะ กินแตงโมกันค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามคลิปด้วยนะคะ ครูฮาร่า SrisuwanKuwahara ค่ะ สาวพิจิตรชีวิตต่างแดนนะคะ สู้ๆค่ะ